สวัสดีครับ วันนี้มาสัมภาษณ์คุณ อ่าอย่างก็
ทองดี
ทองดีเผาฟูหรือน้องบุญ เป็นโรคไต กิโลไปใจ
ไตเบาหวาน
อ่าไตเบาหวานความดัน
ความดันเกล็ดเลือดต่ำ
เกล็ดเลือดต่ำ
เจ้า
อ่า แล้วก็ไอ วันนั้น ฮือหวงจื้อไป สมุนไพรจีนหวงจื้อเข้าไป อ่ากินสองคนกับไอ้ายบ่าวรู้สึกจะได้พ่อง
ดีขึ้นหนักเจ้า
ดีขึ้นหนักกุเตียนี่ วันนั้นไปอัน ฉีดวัคซีนนี่ ฉีดบ่ได้เนื่องจาก ความดันสูง
ความดันสูง เจ้า
ความดันสูง
เจ้า
อ่าเวลาเดินขึ้นคันไดหรือเข้าห้องน้ำนี่ ต้องต้องประคองไป
เจ้า
เออการไปเห็นก่อนนี่นะ
เจ้า
เออแล้วไอ้เดียวนี่ ไปได้พ่องขึ้นคันได
เดี๋ยวนี้แข็งแรงขึ้นเจ้า
แข็งแรงขึ้น
เดินคนเดียว
เดินคนเดียว แล้วก็ไปไอ้หาหมอมาสองสามวันนี่หมอว่าได
อาการอะหยังก็ปกตินะเจ้า
ทุกอย่างปกติหมอว่าเนาะ
ความ ความดัน
เออ ความดันปกติ
เจ้า
เมื่อก่อนนี่ความดันสูงเนาะ
เจ้า เกล็ดเลือดก็ดีขึ้นเจ้า
เกล็ดเลือดดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นเลยสิไปหาหมอนี่นะ
เจ้า
เออตอนนี้กำลังสั่งหวงจื้อทำขวดหนึ่ง
เจ้า
เออแต่ตอนนี้ของบ่มีเดี๋ยวรอกำไม่ดีไม่เดียวนี่กำลังฟอกไตนะนี่กำลังฟอกไตอยู่นะครับ พอดูนี่นี่กอง กองยาไตทั้งนั้นนะครับนี่นะครับกองยาฟอกไต ถ้ากินหวงจื้อประจำนี่ อาจจะลดการฟอกไตลง ทุกอย่างดีขึ้นแล้วเนาะ
เจ้า
อ่า ตอนนี้สั่งแหมแต่ของบ่มีเดียวนะครับ
เจ้า
กานี่แหละครับคือหวงจื้อกินไปเรื่อยๆครับ เออวันนี้ก็สัมผัสสั้นๆก่อนเนาะครับสวัสดีครับ
เจ้า